นี่ครับบรรยากาศ กฐินนะครับ กฐินบ้านกุตกา ตำบลสงเปือย ครับ
พี่ได้ย้ายเพี้ยนมานั่งพี่
อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรนะครับ มานี่กฐินสามัคคี ของวัดบ้านกุตกานะครับ
บ้านกุตกา
บ้านกุตกา
สามัคคี
ครับกฐินสามัคคีนะครับ ตอนนี้นะครับโรงท่านกับมา เรื่อยๆนะครับ มีไอติมมีก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวซอง
ข้าวละจ้องตำบักหุ่งนะครับ ครับ
มี
กาแฟก็มีน้ำก็มี
ทุกอย่างกันละ
ครับเพิ่นว่าสู่ยางสู่แนวนะครับ
ยาง
การลงท่านนี่ก็มาเรื่อยๆนะครับ ลงท่านก็มาเรื่อยๆ นี่นะครับช่วงเช้านะครับบรรยากาศช่วงเช้า
ช่วงเช้า
ช่วงบ่ายมีบ่ลงท่านมีบ่
บ่ายก็แห่ได้บานบ่ายสองบ่ายสาม
นี่เพิ่นว่าช่วงบ่ายนี่ก็เพิ่นก็มีของเหย้าเนาะครับเนาะ
แห่กองเหย้า
ของเหย้าแห่กฐินอ้อมบ้านนะครับ
แม่น
ของเหย้าประมาณ จักโมง
บ่ายสามบอกเพิ่นว่า
เพิ่นว่าของเหย้าก็มีแห่ประมาณบ่าย3 โมงนะพี่น้อง
บ่าย3 โมง
ครับ
แห่กองเหย้า
นี่ครับ คือว่ากฐินสามัคคีบ้านเฮาเนาะครับเนาะวันนี้คนก็คือสิหลายอยู่
หลาย
ครับก็ เป็นกฐินสามัคคีในวัด บ้านเฮานะครับ
วัดกุตกา
บ้านกุตกานะครับบ้านใหญ่บ่บ้านกุตกา บ้านใหญ่บ่ครับ
ร้อยกว่าหลังคาเฮือน
ครับเพิ่นว่าบ้านร้อยกว่าหลังคา
450 60นี่แหละ
ใหญ่เติบนี่เนาะ
กุตกาตำบลทุ่งเปือย
ตำบลทุ่งเปื่อยนะครับพี่น้อง
แก้ว
นี่นะครับ จังน้อยนี่ลงท่านกับมาเรื่อยๆนะพี่น้อง
เรื่อยจ้าลงมาเรื่อย
มาเรื่อยๆนี่ช่วงเช้านะครับลงท่านกับมีหลายอย่างนะครับ นี่หลายอย่างหลายแนวนะครับ
แนวคนละ ตลอด
บ้านนี้
กลางคืนก็มี
นั่งฟ้อนนั่งล่ำหลายบ่กองเหย้า
ห่วยก็หลายคน
หลายเด้เนาะ
กามักฟ้อนมักล่ำ
บ้านเฮามักมวนเนาะ
แม่น
นั่งฟ้อนนั่งล่ำเพิ่นก็ว่าหลายนะครับ กะช่วงบ่ายๆเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปแห่กองเหย้ากันนะครับ นะครับเอา ใกล้ๆเลยมันใกล้ๆชัดๆโลดเลย
เอานั่งว่าคือสิมีจะพูด
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะ ปีหน้าถึงจะมีอีก